สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการแชร์ build Yareli Prime นะฮะ วันนี้จะมี2 build นะฮะก็คือ build เดินยิงแล้วก็ build คีย์บอร์ดนะ ให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะ เริ่มกันที่ passive ของ Yareli Prime นะฮะ จะ gen 200% Crit Chance นะฮะ ให้กับ Secondary Weapon นะ เงื่อนไขก็คือต้องขยับทุกๆ 1.5 วินะ ต่อมาเป็นระบบ Archon Shard นะฮะ ทั้ง2 build จะใช้ Archon Shard เซตนี้เหมือนกันเลยนะฮะ นินใส่เป็น Tau Force สีส้มนะฮะ Secondary Crit Chance นะ 4 ก้อน แล้วก็ Cast Speed 1 ก้อนนะฮะ วิธีเก็บเปอร์เซ็นต์ของ Secondary Crit Chance นะฮะ ก็คือจำเป็นต้องฆ่ามอนที่ติดไฟนะฮะ สำหรับ Yareli Prime Build ที่ไม่ได้ขี่บอร์ดนะฮะ นินจะ subsume เป็น Knowledge นะฮะ มาแทน skill 3 เพื่อเพิ่ม viral เข้าอาวุธ แล้วก็เก็บ Energy Orb ได้มากขึ้นนะสำหรับ Yareli Prime ที่เป็น build คีย์บอร์ดนะฮะ นินจะ subsume เป็น Gloom นะฮะ มาใช้แทน skill 3 นะ เราจะเปิด Gloom ทิ้งไว้นะฮะ ก่อนจะขึ้นบอร์ดนะ ต่อมาจะเป็น build ของปืนพกนะฮะ ที่จะใช้เล่นกับทั้ง2 build นะ ในที่นี้ขอเสนอเป็น Akarius Prime นะฮะ passive ของ Akarius Prime ถ้าเราวิ่งอยู่จะ reload เร็วขึ้น 50%นะ ถ้าเก้าถือจะได้ผลเป็น 2 เท่านะฮะ ก็คือ reload เร็วขึ้น 100%นะ Galvanized Diffusion เพิ่ม multi-shot หลังจาก kill ได้ได้ multi-shot Pistol Pistol เพิ่ม Toxin เพิ่ม status chance Frostbite เพิ่ม Cold เพิ่ม status chance Creeping Bullseye เพิ่ม crit chance ลบ fire rate Hornet Strike เพิ่ม damage Prime Target Cracker เพิ่ม crit damage Lethal Talent เพิ่ม fire rate เพิ่ม multi-shot Prime Heater Charge เพิ่ม Heat Tick Max เพิ่ม Armor Maximum Arcane ผมใส่เป็น Merciless นะฮะ หลังจาก kill ได้ได้ damage 30%นะฮะ stack ได้มากสุดคูณ 12 นะ แล้วก็ได้ reload speed ด้วยนะฮะ ต่อมาเป็นส่วนของ build Yareli Prime ที่ไม่ได้คีย์บอร์ดนะฮะ ก็คือ build Royal Merulina นะฮะ Going Power เพิ่ม Strength Prime Sure Footed กันล้ม Prime Continuity เพิ่ม Ability Duration Prime Flow เพิ่ม Energy Max Umbra Intensify เพิ่ม Strength Prime Redirection เพิ่ม Shield Capacity By Length เพิ่ม Strength ลด Efficiency Adaptation เพิ่ม Resistance Augment Royal Merulina ใบนี้จะทำให้สกิล2ของ Yareli นะฮะ ไม่คีย์บอร์ดแล้วนะ เหมือนเป็นการเสกมาลูลีน่าออกมาแทนนะฮะ แล้วจะคอยปล่อยสกิล1ใส่มอนทุกๆ 2 วินะ Equilibrium เก็บ Energy เก็บเลือดได้มากขึ้น Arcane ใส่เป็น Mo Augment นะฮะ เพิ่ม Ability Strength อีกใบใส่เป็น Aegis นะฮะ เมื่อ shield ได้รับ damage จะ regen shield เร็วขึ้นนะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเล่น Yareli Prime ใน build ที่ไม่คีย์บอร์ดนะฮะ กดสกิล2นะฮะ เรียกมาลูลีน่าออกมานะ มาลูลีน่าจะช่วย reduce damage ให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็คอยยิงสกิล1ใส่มอนนะฮะ สกิล1ที่ยิงออกไปนะ จะทำให้มอนโดนตรึงไว้นะฮะ แล้วก็รับ damage มากขึ้นนะ เราก็จะช่วยเขายิงด้วยก็ได้นะ กดสกิล1เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สกิล3เป็น Knowledge นะฮะ เพิ่ม viral เข้าอาวุธ แล้วก็เก็บ Energy Orb ได้มากขึ้นนะ กดสกิล4รวบมอนนะผม แล้วก็ยิงอาคาเลียใส่ได้เลยนะฮะ สังเกตว่าตัวที่โดนอาคาเลียยิงนะฮะ ก็คือจะติดไฟแล้วก็ตายไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ secondary crit chance นะฮะ ก็คือฉาดส้มนะ อันเนี้ยมันจะไปตันที่ 299 นะฮะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะ รวบมอน แล้วก็ amp damage แล้วก็ยิง อาจจะเต็มที่ 299 นะฮะ แล้วคีก็จะมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมขยับไปมานะฮะ เพื่อเอา passive ของ Yareli ด้วยนะ ก็จะเป็น Critical Flow นะฮะ ได้ crit chance อีก 200%นะฮะสำหรับ Secondary Weapon นะ
Life support incoming. Another life support capsule is now available.
ต่อมาจะเป็นส่วนของ mod Yareli Prime ที่ใช้คีย์บอร์ดนะฮะ ก็คือ build Marolina Guardian นะ ใส่เหมือน build แรกทุกอย่างเลยฮะ ยกเว้นใบเดียวคือ Marolina Guardian นะ Augment Merulina Guardian เวลาเราฆ่าศัตรูได้ในขณะที่เราขี่บอร์ดนะฮะ มันจะทำการ heal ให้ Merulina 20%นะ และจะได้ 200% Reload Speed กับ Fire Rate ด้วยนะฮะ ให้กับ Secondary Weapon นะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเล่น Yareli Prime นะฮะ ใน build คีย์บอร์ดนะ กด skill 3นะฮะ Gloom กดก่อนขึ้นบอร์ดนะฮะ หลังจากเราขึ้นบอร์ดเราไม่สามารถกด skill Gloom ได้นะ แล้วก็กด skill 2นะฮะ ก็เรียกบอร์ดออกมานะฮะ กด skill 1นะฮะ amp damage ใส่มอนนะฮะ แล้วก็กด skill 4นะผมรวบมอนเข้ามานะ แล้วก็ใช้อาคาเลียสยิงได้เลยนะฮะ วิธีเก็บชาร์จก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม secondary คีชาร์จเนาะ ก็คือยิงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ยิงให้มอนติดไฟแล้วก็ได้ ki charge มาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมขยับไปมาด้วยนะฮะ เพื่อจะเอาpassive เนาะ critical flow นะฮะ ต้องขยับไปมาเนาะ
I've delivered another life support capsule. You are running out of time. Life support has been replenished. Another life support capsule is now available. Our operative is making progress. This will help our cause. When you need it, extraction is ready.
Additional life support has arrived.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคนบาย